ก็ปกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคลิปนี้โอ้โห เครื่องดีนะเห็นสภาพนี้เราจะตั้งลำนะทีนี้ หมุนไปไหนหมุนไปไหนอ่ะ รถไม่มีเบรก โอ้ ถอยหลังดิถอยหลัง โอ้ จะไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห ขึ้นแล้วตรงตัวเพ ไม่ไม่ไปเลยครับ แน่นหนา เกียร์ถอยถึงแล้ววะนะ เจ้าขึ้นล้อตรงกัน ไม่ <laughs> ไม่หลุดแล้ว โอ้ โมแมนโมแมนแก เกียร์หนึ่งมันโย่ ตรงตรงครับเกียร์ถอย เออลง เกียร์ทีเอ็กซื้อมาสองหมื่นห้าพันว่ะโอ้ยโมแมนดอกว่ะ มาเดี๋ยวพระเอกไปทำเอาจับกล้องเนี่ย จับกล้องเนี่ยเจ้า สิ
โอ้ย มาจัง
เจ้าค่อยทายแล้วเนี่ยเจ้าจับเจ้าซื่อนี่จับอย่างนี้บ่ต้องไปจับข้างนี้จับข้างนี้
ข้างนี้บ่บ่เป็นไหม
เออเจ้าจับอย่าให้มือไปเถอะเออเบิ้งชีวิตไทยเบิ้งไกลๆเบิ้งพระเอกเฮ็ด
เอา เอาเฮ็ด เฮ็ดกูเบิ่ง เดี๋ยวว่าน้ำมันเหมือนก่อนพอดี ใส่เกียร์ถอยเอาหกล้อหนึ่งขึ้นเลย โอ้ย เอาหกร้อยมาดึงเอาหกร้อยมาดึงเอา หกร้อยมาดึงเอา เอาลงมาลงมา ผมช่วยดอก เอาหกร้อยดึง เอ้ยคุยคร
มันจะไปแล้ววะ
ับครับคุย
ฮะ คุยกันหน่อยเจ้าเนาะ โอ้ถังน้ำมันกัน มันแม่นรุดแล้ววะเนี่ยใส่ แกบอกว่าไปซื้อเกียร์จากไอ อยู่ร้านมาสองหมื่นห้านะ <laughs> สองหมื่นห้าหรือสองหมื่นหกนี่แหละแกว่า ไม่ใช่นะเกียร์ดีเอ็กนะ ไม่เคยขายนะครับ ราคานี้ รถมันจอด ตั้งแต่หน้าฝน นะพวงมาลัยก็เอาไปไม่ได้ อ่าก็เลยทำให้ ติดหนักเลย แต่เครื่องดีนะโอ้โหเห็นสภาพนี้เครื่องดีเลย เดี๋ยวเราจะเอารถอันนี้มาลากนะ ลากแล้วก็ช่วยมัน ดึงนิดนึงนะฮะดึงให้มัน พอ ออก ให้มันออกจากหลุมอ่ะ เป็นรถเพลาเดียว ไม่หยุดเลยอ่ะล้อหลังไม่หยุดเลยอ่ะดูดิ อาจจะไม่ไม่ได้ดูช็อตเด็ดแล้ว ต้อง เออ ตรงตรงตรง มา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  คือล้อตรงคือล้อตรง ซ้ายไปซ้ายไป ยางก็รั่วโอ้ พอพอพอ พอ ยางก็รั่วครับเออดิโอ้รถ เอาด่วนๆเลยเดี๋ยวน้ำมันหมด ด่วนๆเลยน้ำมันหมดเนี่ยยุ่งเลยนะนี่ เอา เอาผมไปดึงครับไม่ต้องดู <laughs> ทีนี้ โอ้โห ว่าต้องได้ไปขับนะ น้อยหน้าสองดึงเพราะว่ามาสองคน